สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง 10 แนวคิดคมๆนะครับ ที่เราไปรวบรวมมาจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจ เขาบอกว่ามันมีพลังมากพอจะจุดประกายความคิด หรืออาจจะเปลี่ยนชีวิตเราได้เลย
อืม ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลมองว่าคำคมพวกนี้ไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะคะ แต่เป็นเหมือนเครื่องมือเหมือนเข็มทิศเลย ที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามปัญหาไปได้
ใช่ครับ ช่วยให้บรรลุเป้าหมาย หรือใช้ชีวิตให้มันมีความหมายมากขึ้น วันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกกันครับ ดูว่าแต่ละข้อเนี่ยมันมีความหมายมีพลังยังไงซ่อนอยู่ เริ่มข้อแรกเลยนะครับ เรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละ หาเงินเพื่ออิสรภาพ ไม่ใช่เพื่อสร้างความประทับใจ อันนี้คือเขาอยากให้มองเงินเป็นเครื่องมือใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือเป็นเครื่องมือให้เรามีอิสระ มีทางเลือกในชีวิต ไม่ใช่หาเงินมาเพื่อแข่งกับคนอื่น หรือเอาไปเปรียบเทียบ แก่นของมันคือการใช้เงินอย่างมีเป้าหมาย ซื้ออิสรภาพให้ตัวเอง ไม่ใช่ตามกระแสสังคมจนเหนื่อย
อืม น่าสนใจครับ แล้วถ้าเจอเรื่องผิดหวังล่ะครับ แบบโดนปฏิเสธ ข้อ 2 บอกว่า คุณไม่ได้ถูกปฏิเสธ คุณแค่ถูกเปลี่ยนเส้นทางไปสู่สิ่งที่ดีกว่า
อ๋อ อันนี้เป็นการปรับมุมมองเลยค่ะ หรือที่เรียกว่า reframing คือเขาบอกว่าให้มองว่ามันไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นการเปลี่ยนเส้นทาง มันอาจจะมีโอกาสใหม่ๆ ซ่อนอยู่ก็ได้นะ ที่อาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ
เหมือนเป็นบทเรียนให้เราโตขึ้น
ถูกต้องค่ะ
จากเรื่องคิดก็มาถึงการลงมือทำข้อ 3 ขยันจนกว่าเงินของคุณจะสร้างเงินได้ อันนี้ฟังดูเหมือนต้องลุยหนักเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่เป็นการลุยอย่างมีเป้าหมาย คือเปลี่ยนจากการใช้แรงเราหาเงินอย่างเดียว ไปสู่การสร้างสินทรัพย์ที่มันทำงานแทนเราได้ ที่เขาเรียก passive income อะค่ะ
อ๋อ รายได้ที่ไม่ต้องเอาเวลาไปแลกโดยตรง
ใช่ค่ะ เช่น พวกค่าลิขสิทธิ์ หรือเงินปันผลจากการลงทุนอะไรแบบนี้ เนี่ยแหละคือหัวใจของการสร้างความมั่งคั่งแบบยั่งยืนจริง ๆ
และอะไรล่ะครับที่จะทำให้เราทำตามเป้าหมายพวกนี้ได้ตลอดรอดฝั่ง ข้อ 4 อาจจะให้คำตอบ อย่าล้มเลิกการเป็นคนแบบที่คุณอยากจะเป็น
อือันนี้เน้นพลังจากข้างในเลยค่ะ คือวิสัยทัศน์ของตัวเอง ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อว่าเราเปลี่ยนแปลงได้ พัฒนาได้ ภาพที่เราอยากเป็นในอนาคตเนี่ยแหละค่ะ คือแรงผลักดันสำคัญที่สุด
ครับผม เราเรื่องอายุล่ะครับ บางทีคนก็คิดว่า แก่ไปแล้ว เริ่มไม่ทันแล้ว แต่ข้อ 5 บอก ความสำเร็จไม่มีจำกัดอายุ
จริงค่ะ อันนี้เป็นการทลายตอนแทงความคิดเลย ความสำเร็จไม่ได้ผูกกับว่าต้องอายุเท่าไหร่ ความมุ่งมั่น ความกล้าที่จะเริ่มต่างหากที่สำคัญ ไม่เคยสายหรือเร็วไปหรอกค่ะ
ข้อ 6 นี้โหฟังแล้วฮึกเหิมมาก คิดใหญ่ เชื่อใหญ่ ทำใหญ่ และผลลัพธ์จะยิ่งใหญ่ มันรู้เชื่อมกันหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เขามองเป็นวงจรเลยนะ ขนาดความคิดเราเนี่ยมันจะไปกำหนดเพดานความเชื่อ พอเชื่อใหญ่ การกระทำมันก็จะใหญ่ตามไปด้วย และผลลัพธ์มันก็ใหญ่ตามที่เราทำนั่นแหละค่ะ เป็นเหตุเป็นผลกัน
แต่พอทำใหญ่อะมันก็ต้องเจอเรื่องยากๆบ้าง ข้อ 7 เลย เหมือนมาช่วยปลอบใจ หากกระบวนการนั้นยาก แสดงว่าสิ่งดีๆกำลังจะมา
เป็นมุมมองที่ช่วยให้เราอดทนนะคะ เหมือนยิ่งเราพยายามมากเท่าไหร่ เจอปัญหาหนักแค่ไหน มันก็แปลว่าเรากำลังเข้าใกล้สิ่งที่ยิ่งใหญ่ ความท้าทายมักจะเป็นสัญญาณของรางวัลที่คุ้มค่าค่ะ
พอมีกำลังใจแล้วก็ต้องลงมือทำจริงจังด้วย ข้อ 8 อย่าปล่อยให้ความฝันเป็นแค่ความฝัน ลงมือทำให้สำเร็จ
คำสำคัญของข้อนี้ที่แหล่งข้อมูลเน้นคือทำให้สำเร็จ finish what you started ไม่ใช่แค่เริ่มทำแล้วก็เลิก ต้องมีวินัย มีความมุ่งมั่นทำต่อเนื่องไปจนจบ
ต้องอึดด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข้อ 9 เลย คุณจะไม่มีวันชนะถ้าคุณไม่เคยเริ่มต้น อันนี้เหมือนเตือนสติคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง หรือกลัวไปก่อน
ถูกต้องเลยค่ะ อุปสรรคใหญ่สุดที่เขาว่ากันบ่อยๆ ไม่ใช่ตัวเป้าหมายหรอก แต่คือการไม่ยอมเริ่มนี่แหละ กลัวนั่น กลัวนี่ รอให้พร้อม ซึ่งมันอาจจะไม่มาถึงก้าวแรกเลยสำคัญที่สุดจริงๆ
และข้อสุดท้ายข้อ 10 ครับ อันนี้ท้าทายมาก ฝันให้ใหญ่ ให้คนอื่นคิดว่าคุณบ้าไปเลย
ฮ่าอันนี้ก็น่าคิดนะคะ แหล่งข้อมูลให้มุมว่าการที่คนอื่นมองว่าฝันเราบ้าเนี่ย บางทีมันอาจจะสะท้อนกรอบความคิดของเขาเองก็ได้ ที่เขาอาจจะไม่กล้าฝันใหญ่เท่าเรา การที่เรากล้าคิดต่าง กล้าฝันใหญ่โดยไม่สนว่าใครจะว่ายังไงเนี่ย มันเป็นพลังในตัวมันเองนะคะ
จากทั้ง 10 ข้อที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นแนวทางให้เรากล้าคิด กล้าทำแล้วก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เพื่อสร้างชีวิตที่เราอยากได้จริง ๆ
ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมาก ๆ แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าคิดต่อนะคะ คือคำคมพวกนี้ส่วนใหญ่เน้นเรื่องพลังจากข้างใน การเติบโตส่วนบุคคล แล้วปัจจัยภายนอกล่ะคะ อย่างเช่นความสัมพันธ์ หรือสภาพสังคม มันมีผลต่อการทำให้เป้าหมายเราเป็นจริงแค่ไหน อันนี้อาจจะเป็นคำถามให้เราลองไปคิดต่อยอดกันได้ค่ะ
โอ้ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ชวนคิดต่อได้ดีเลย และสำหรับผู้ฟังนะครับ ลองคิดตามดูว่าจาก 10 แนวคิดที่เราคุยกันวันนี้สำหรับคุณแล้วคำคมไหนคือคำคมที่เปลี่ยนชีวิตมากที่สุด ลองแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราอยากอ่านความคิดเห็นของทุกคน และแน่นอนครับ ถ้าชอบเนื้อหาแนวพัฒนาตัวเองแบบนี้ อย่าลืมนะครับ ติดตามช่อง Brief and Better กันไว้ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่เราคัดสรรมาให้ทุกวันเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ